สวัสดีครับ ผมนายแก้ววิเศษพงศ์สงวนวงศ์นะครับ อาจารย์เอ่อผมจะมาอธิบาย source code Workshop ที่ เก้า ครับ ด้วยหน้าแรกนะครับ จะเป็นหน้าหน้านี้นะครับ อาจารย์ ก็เริ่มจาก ตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น jQuery นะครับ อาจารย์คือ ก็คือผมไม่ได้ดาวน์โหลดมา นี่ก็แบบทำการอ้างอิงออกไป ที่เบราว์เซอร์ Google นะครับ อาจารย์ แล้วก็บรรทัดต่อไปนะครับ เป็น Style Sheet ที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เริ่มแรกก็คือเมื่อเรากด button ตรงนี้ใช่ไหมครับ อาจารย์ ก็มันก็จะมา ทำการทำคำสั่งในบรรทัดตรงนี้ เมื่อคลิก button เสร็จแล้วก็จะมีการเก็บค่า สร้างตัวแปร num value ตรงนี้แล้วก็เก็บค่าตัวนี้อาจารย์ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นคำสั่ง ajax ก็จะมี type แบบ get data data type เป็นแบบ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ ยู อาร์ แอล จะ เข้าไปทำการรันในไฟล์ get all m ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ทำการแสดงค่าข้อมูลออกมา เมื่อ แสดงค่าข้อมูลออกมา ก็คืออ่านค่า แล้วก็ นำค่านำค่าที่ได้ครับ อาจารย์ อ่านเป็น เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็มาใส่ ตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะอธิบาย ในไฟล์ get all m ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ตัวนี้เลยครับ ก็คือตรงนี้นะครับทำการ require เพื่อที่จะทำการ connect เชื่อมต่อ database ครับ ก็ไปที่ไฟล์ hrdb นะครับ .php ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะทำการเป็นโค้ดที่ เขียนเพื่อทำการ connect เข้ากับ database นะครับ แล้วก็กลับไปที่ไฟล์เดิมนะครับ ตรงนี้ก็คือนำนำตัวแปร hrdb ตรงนี้นะครับทำการรัน แล้วก็หลังจากนั้นก็สร้างตัวแปร m array นะครับ แล้วก็เก็บเป็นค่า array จากนั้นก็ มี นำตัวแปรเนี่ยนะครับ มีทำการเชื่อมต่อ database แล้วก็ไปทำ ฟังก์ชัน list all m m ตรงนี้นะครับ ก็คือในไฟล์ hrdb ในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็คือทำการ select เพื่อจะดึงค่าข้อมูลที่ทำการเชื่อมต่อกับ database ออกมาก็คือมี mid first name last name ที่ employee นะครับ จากนั้นก็สร้างตัวแปร Result เพื่อที่จะเก็บค่าข้อมูลเอาไว้นะครับ จากนั้นก็ m m array ตรงนี้ก็เก็บค่าเป็น array เมื่อมีค่าเมื่อมีค่าในข้อเมื่อมีค่าในตัวแปร result นะครับ ก็จะเข้าสู่เงื่อนไขตรงนี้ครับ แล้วก็จะแสดงออกมาเป็นแบบแถวแถวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ return ค่ากลับไปนะครับ ในหน้า get all m ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ตรงนี้นะครับก็จะแสดง echo ที่เป็นตารางขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวข้อนะครับ th ตรงนี้นะครับ มีอยู่สามมีอยู่สามช่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ for each นะครับ ก็จะแสดงค่าให้แบบเป็นแถวเป็นแถวนะครับ เมื่อเมื่อเราทำการแสดงเมื่อเมื่อเราทำการกดครับ จากนั้นก็ผมจะไปอธิบายเรื่องของ Style Sheet ตรงนี้นะครับ ก็คือไฟล์ style ตรงนี้ครับ ซี เอส เอส ในส่วนของไฟล์หน้านี้นะครับ ก็จะมีเป็นแบบ table มีขนาดความกว้าง แล้วก็มีเส้น มี text แบบตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มี margin top ยี่สิบ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น ที ดี กับ ที เอช นะครับ ก็จะเป็นเส้นแบบ solid มีสีดำ แล้วก็มี padding ตรงนี้ก็คือ ที เอช นะครับ เราตั้งค่าสี ที เอช แล้วก็มี text ตำแหน่งของตัวหนังสือเป็นอยู่ตรงกลางครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ตั้งค่าใน ที อาร์ นะครับ ที่เป็นแถวเป็นแถวนะครับ table row นะครับ ตรงนี้ก็คือ โอ ดี ดี ก็คือเป็นจำนวนเลขคี่นะครับ ให้เป็นกำหนดให้เป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ event ตรงนี้ก็เป็นเลขคู่ให้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะมารันโปรแกรมให้ดูนะครับไฟล์ ajax json หนึ่งนะครับ นี่นะครับเมื่อเรากด ก็จะแสดงค่าออกมาแบบนี้นะครับ นี่ก็คือแถวแถวแรกนะครับ หัวข้อแรกมันจะแตกต่างไปจากอันอื่น เพราะว่าในไฟล์ผมกำหนดให้เป็น T ที เอช แบบตัวเดียวนะครับ แล้วก็มี background เป็นสีเขียวแบบเรืองแสงนะครับ แต่ส่วนบรรทัดอื่นก็จะมีลักษณะเหมือนกันหมดเลยครับ เพราะว่าในส่วนของ โอ ดี ดี ตรงนี้คือเลขคี่และ event ตรงนี้เป็นเลขคู่นะครับ ครับ
ครับต่อไปก็จะเป็น AJAX JSON ที่ สอง นะครับ ที่รับค่าแบบ get นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟล์ AJAX JSON สอง นะครับ ก็จะจะมีเป็นฟอร์มไว้รับค่าข้อมูลนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเป็น tag label นะครับ ซึ่งเขียนว่า enter department ไอ ดี นะครับ ให้เราสามารถใส่ department ไอ ดี นะครับ จากนั้นก็จะเป็นปุ่ม button เพื่อที่จะกดโชว์เวลาเรากดค้นหาข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นนะครับเมื่อเราทำการกดนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน button click เป็นฟังก์ชันนะเป็นฟังก์ชันนะครับ จากนั้นก็ทำการเก็บ dept ไอ ดี นะครับ มาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า dept value จากนั้นก็จะเป็น ajax นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน type เป็น get นะครับ ซึ่งจะเป็น type get แล้วก็ data type ก็จะเป็น เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ data นะครับ ก็คือนำค่าที่เราทำการใส่ลงไปในช่อง input นะครับ มาใส่เก็บไว้ในตัวแปร data จากนั้นก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ก็จะเป็น link PHP นะครับ ที่เราได้ใส่ข้อมูลไปเพื่อทำการค้นหาข้อมูลแล้วก็แสดงค่าขึ้นมานะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับก็คือนำ data มาใส่ในฟังก์ชัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวลาแสดงค่าเป็นการแสดงผลนะครับ ก็คือแสดงผล result ออกมานะครับ เป็น append นะครับ ซึ่งจะแสดงผลออกมา แล้วก็แสดงผลต่อมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ทำการรีหน้า เอช ที เอ็ม แอล ใหม่ ครับเมื่อเราทำการส่งข้อมูลไปยังไฟล์ getm dot php นะครับก็จะมายังหน้านี้ เมื่อมายังหน้านี้นะครับ ก็ทำการ require เป็น เอช อาร์ ดี บี นะครับ ซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อ database นะครับ จากนั้นก็จะรับค่านะครับ ก็คือในบรรทัดนี้นะครับ สามารถรับค่าได้ทั้งแบบ get และก็แบบ post นะครับ ซึ่งครั้งนี้เราทำการรับค่ามาแบบ get นะครับ ก็จะรับค่า dept ไอ ดี มาแบบ get มาเก็บไว้ในตัวแปร get dept นะครับ จากนั้นเราก็ทำการสร้าง object นะครับ ก็จะเป็น new เอช อาร์ ดี บี นะครับ มาเก็บไว้ในไฟล์ เอช อาร์ ดี บี จากนั้นก็สร้างตัวแปร m array นะครับ เป็นตัวแปรที่มีค่าเป็น array จากนั้นก็ทำการเรียกใช้ไฟล์เรียกใช้ฟังก์ชัน get user นะครับ ที่อยู่ในไฟล์ เอช อาร์ ดี บี นะครับ ก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน get user แล้วก็ส่งค่าข้อมูล get dept ก็คือเป็น ไอ ดี ของเราไปยังไฟล์หน้านั้นนะครับ ก็จะไปไฟล์ เอช อาร์ ดี บี ดอท พี เอช พี นะครับ เมื่อมายังหน้านี้นะครับ ก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันเป็น get user นะครับ ก็จะทำการ select นะครับ select M I D first name last name แล้วก็ depno นะครับ from ที่ database ที่ชื่อว่า table employee นะครับ แล้วก็จะเป็น where นะครับ depno ก็คือค้นหาที่เป็นรหัส depno นะครับ ที่ในไฟล์ใน database จากนั้นนะครับก็ทำการ prepare ข้อมูลนะครับ ที่เราได้ทำการเข้ามา แล้วก็ทำการ bind parameter นะครับ get depth จากนั้นก็ทำการ execute แล้วก็สร้างตัวแปรที่เป็น array ที่ชื่อว่า m array ขึ้นมา จากนั้นทำการตรวจสอบนะครับว่าในไฟล์ข้อมูลนะครับ มีค่าไหม ถ้าไม่ใช่เป็น false ก็คือจะเป็น true จะทำการเข้ามายังใน loop while loop นะครับ เพื่อทำการ fetch ออกมาเป็นแต่ละแถวนะครับ ก็จะเป็น array put ก็คือ fetch ข้อมูลที่มีออกมาทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ return ข้อมูลนะครับกลับเป็น return ข้อมูล m array กลับไปในรูปแบบของ array นะครับ ก็จะ return กลับไปยังหน้า get m เมื่อ return กลับมาแล้วนะครับ ก็จะเก็บข้อมูลไว้ยังตัวแปร m array ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการ echo เป็นตารางมานะครับ ก็จะ echo เป็นตารางออกมา ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหัวของตารางนะครับ จากนั้นก็ทำการ for each ก็คือเป็นส่วนเนื้อหาที่ได้มาจาก array นะครับ ก็จะเป็น return จะแสดงค่าออกมาเป็นตารางนะครับ ก็จะมาทำการตรวจสอบว่า m array key นะครับ มากกว่า m row ไหม ถ้าใช่ก็คือจะทำการ echo มาเป็นตารางนะครับหนึ่งตารางนะครับก็จะประกอบไปด้วย M I D นะครับหนึ่งคอลัมน์ แล้วก็จะเป็น first name หนึ่งคอลัมน์ แล้วก็จะเป็น last name หนึ่งคอลัมน์นะครับทำอย่างนี้จนกว่าจะหมดข้อมูลที่เราได้ทำการค้นหามานะครับ และจากนั้นก็ทำการปิดตาราง ส่วนหน้าหน้าโค้ดนะครับ หน้า เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็จะไปที่ไฟล์ ajax json สอง เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นเราทำการกด แล้วก็ตรงนี้ก็จะให้ทำการเราใส่ department ไอ ดี นะครับ เราจะใส่เป็น สิบ นะครับ แล้วก็กด show employee ก็จะขึ้นเป็นตารางมานะครับ ก็คือข้อมูลนี้ก็คือมี สอง คนนะครับ ที่มี department ไอ ดี เป็น สิบ ก็จะมี สอง คน จากนั้นเราลองค้นหา ยี่สิบ นะครับ ก็จะขึ้นอีกตารางหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือ department ไอ ดี จะมี สอง คนที่เป็นรหัส ยี่สิบ นะครับ ก็จะขึ้นมา สอง ตาราง แล้วก็เราสามารถกดค้นหา สามสิบ ได้อีกนะครับ ซึ่งข้อมูลก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในหน้า json อันนี้นะครับก็จะเป็น ก็จะแบบ return ออกแสดงผลออกมาเป็น append นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถแสดงค่าตารางออกมาได้หลาย ๆ ตารางนะครับ โดยที่ไม่ได้ทำการเปลี่ยนให้เป็นตารางใหม่นะครับ
ค่ะต่อมานะคะเป็นการเปลี่ยนข้อมูลนะคะให้เป็นชนิด post นะคะ ก็ ตรงนี้ที่เพื่อนได้อธิบายเรื่อง get ไปนะคะ ก็ทำการคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็เปิดตรงนี้ ก็มี type เป็น post นะคะ แล้วก็ data type เป็น เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ส่วน data ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่รับมานะคะ dept id ตรงนี้นะคะ ก็มาเก็บไว้ใน data นะคะ แล้วก็ ยู อาร์ แอล ก็จะลิงก์ไปยังหน้า get em dot P H P นะคะ ค่ะ แล้วก็ จากนั้นกด save ก่อนนะคะ แล้วก็ไปยังหน้า get em dot P H P หน้านี้นะคะ ข้อขั้นตอนแรกนะคะ ก็เป็นการ require เอช อาร์ ดี บี เข้ามานะคะ เพื่อ เปิดการเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นการ รับส่งค่าด้วย post นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการสามารถรับได้ทั้ง get แล้วก็ post นะคะ ในส่วนตรงนี้เราเลือกเป็น post นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อ เอช อาร์ ดี บี แล้วก็ประกาศตัวแปรเป็น array นะคะ เป็น m array แล้วก็ m array ตรงนี้นะคะ ก็เป็น get user นะคะ จากจาก ไฟล์ เอช อาร์ ดี บี นะคะ ก็ ไปยัง เอช อาร์ ดี บี แล้วก็ตรงนี้เป็นฟังก์ชันนะคะ get user แล้วก็ get dep ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรารับมานะคะ อ่าแล้วก็จากนั้นก็ทำคำสั่งอ่า MySQL นะคะ ก็เป็น select m แล้วก็เป็นการเลือกอ่า M I D first name last name dep no จากตาราง employee นะคะ ที่ dep no นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ทำการ prepare ข้อมูลนะคะที่เราได้เลือกไว้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ทำการ bind parameter นะคะ แล้วก็จากนั้น execute นะคะ แล้วก็ข้อมูลของเรานะคะ ก็ประกาศตัวแปรเป็น m array นะคะ เป็นชนิด array แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นมาเช็คเงื่อนไขนะคะ ว่าข้อมูลที่เราเลือกมานะคะ เป็น false หรือไม่นะคะ ก็คือข้อมูลจะเป็น true นะคะ แล้วก็จะมาทำ while loop นะคะ ก็จะ fetch ข้อมูลเป็นเป็น row นะคะ แล้วก็จะ push เป็นเป็น row ทีละแถวทีละแถวนะคะ จากนั้นมาเก็บ return ค่าเป็น m array นะคะ แล้วก็ส่งกลับไปยัง หน้า get m นะคะ ค่ะ ก็คือมาเก็บไว้ในตัวนี้นะคะ เป็นชนิด array แล้วก็จากนั้นก็มาประกาศตัวแปรเป็น แสดงตารางนะคะ ตรงนี้แค่แสดงตารางไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็จากนั้นมาทำการ for each m m array นะคะ ที่ key นะคะ ซึ่งมากกว่า m row นะคะ ก็ทำการ echo ค่าเข้ามานะคะ ก็คือตรงนี้เป็น สาม คอลัมน์นะคะ ก็มีคอลัมน์ M I D first name แล้วก็ last name นะคะ ก็ทำการ echo ค่าไปทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อทำการ echo ค่าแล้วนะคะ ก็เราเรามาทำการ สร้างฟังก์ชันนะคะ ก็คือข้อมูลที่เราได้มานะคะ ก็คือตัว data นี้นะคะ ก็ result แสดงแสดงข้อมูลการแสดงข้อมูลของเรานะคะ ก็เป็น append นะคะ ก็คือเป็นการแสดงแบบไม่มีไม่ไม่มีการ refresh ตารางใหม่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมกันนะคะ ตัว Ajax JSON สอง นะคะ แล้วก็ สิบ แล้วก็ show employee ก็คือ ข้อมูลของเราก็แสดงออกมาแล้วนะคะ คนที่มี department I D ก็คือมี สอง คน แล้วก็ต่อมาก็ สามสิบ แล้วก็ show employee นะคะ ก็คือมันจะแสดงต่อมาต่อมาเลยนะคะ ไม่มีการ refresh ลบตารางเก่าออกไปนะคะ เพราะว่าเป็นการแสดงค่าแบบ append นะคะ
เริ่มแรกนะครับ ต่อมาให้เราสร้าง H T M L form นะครับ โดยสร้าง enter department I D นะครับ เป็นช่องใส่ข้อมูลนะครับ แล้วก็สร้างปุ่ม button นะครับ ให้ show employee in the department นะครับ แล้วก็สร้าง dep I D เท่ากับ result นะครับ โดยต่อมาให้เราสร้างปุ่ม button เพื่อคลิกนะครับ แล้วก็รับค่ารับค่าเป็น var dep นะครับ ใช้ใช้ post ใช้ post ในการส่งข้อมูลนะครับ ตรง .html นะครับ ในการแสดงผลของค่าที่เรารับมานะครับ ต่อมาเราไปที่หน้า get m นะครับ ตรงพอเริ่มแรกนะครับ เราก็เชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ โดยรับค่าเป็นโค้ดนะครับ แล้วก็จากนั้นก็สร้าง Object เอช อาร์ ดี บี นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปร m เป็น array นะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน get user นะครับ จากนั้นให้เราไปที่ เอช อาร์ ดี พี เอช อาร์ ดี บี ดอท พี เอช พี นะครับ เรียกใช้ฟังก์ชัน get user นะครับ หน้า หน้า เอช อาร์ ดี บี ดอท พี เอช พี นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นการตรวจเช็คข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลที่เราเลือกถูกไหมนะครับ ก็คือ M I D first name last name นะครับ dep no from employee where dep no นะครับ แล้วก็แสดงผลนะครับ ต่อมาให้ไปที่หน้า getm dot P H P นะครับ แล้วก็ทำการเก็บเก็บ get user นะครับ ไว้ใน m array นะครับ จากนั้นให้เราไปดูที่ผลลัพธ์นะครับ คลิกเลือก AJAX JSON สาม นะครับ แล้วก็พิมพ์ค่าที่เราต้องการไปนะครับ มันจะแสดงเฉพาะค่าที่เราได้ทำการเลือกไว้นะครับ